ปีใหม่ โปรใหม่ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร ร้านมาลุช็อปมีบริการเติม Robux rate 5 และกด game pass ถึง rate 8 ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการกันที่มาลุช็อป
ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป แอะ
เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นทีมที่แบบโคตรตึงนะทำไมมันถึงจะตึงอย่างนั้นหรือนั่นก็คือทีมนี้เนี่ยจะเป็นทีมตัวที่วางได้หนึ่งตัวนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งการที่มันวางได้หนึ่งตัวเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องตึงอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือราคามันต้องแพงมากแน่นอนนะครับเราก็เลยเอาน้อนหมึกเหมือนเดิมนะครับผมมาช่วยเพื่อที่จะให้เราเนี่ยวางตัวได้ครบนะแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจเลยนะว่าขนาดมีน้องหมึกด้วยเนี่ยมันจะยังครบอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตัวละครตัวแรกนะครับที่เราเอามาก่อนเลยนั่นก็คือโบลี่นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเป็นตัวที่ damage แรงมากนะครับแล้วก็วงเนี่ยโคตรดีนะวงโคตรใหญ่แล้วก็สามารถทำ damage ได้ทั้งวงนะครับบอกเลยว่าโคตรโกงแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมชายผู้มี การเปลี่ยนร่างได้ซึ่งการเปลี่ยนร่างนั้นเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับทุกคนแต่ว่า damage แรงครับนั่นก็คืออิจิโกะนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมชายผู้มี skill ที่แบบโคตรแรงแล้วผมเคยใช้มันผิดวิธีด้วยนะครับทุกคนก็คือกดเล่นไปครั้งหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยม็อบมันสามารถกดได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ถือว่ามาแก้ตัวม็อบด้วยนะครับนั่นก็คือม็อบนั่นเองพูดไปแล้วนี่หว่า แล้วตัวต่อไปนะครับผมเป็นชายอีกคนที่กด skill ได้แบบโคตรแรงเลยนะฮะนั่นก็คือคิระนั่นเองนะครับทุกคนนี่โคตรเอาสำหรับทีมนี้บอกเลยว่าโคตรตึงแล้วก็หลายๆคนน่าจะอยากดูทีมนี้นะเพราะมันน่าจะสนุกมากเลยนะการรวม4ตัวนี้มาด้วยกันนะครับแล้วก็ที่มันเท่ก็คือแต่ละตัวเนี่ยจะมีเพียงแค่ตัวเดียวที่ยืนอยู่นะครับโอ้โหแล้วเมื่อเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับทุกคนคิดว่าทีมนี้มันจะสามารถไปได้กี่ wave ครับทุกคนซึ่งผมขอทายไว้ว่า95เลยนะครับ95เลยละกันเพราะว่ามันมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นแต่เผลอๆไป96เลยอ่ะเดี๋ยวรอดูเลยละกันว่าจะเป็นยังไงครับเราไปเจอกันในด่านเลยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทายผลกันเข้ามาด้วยนะครับทุกคนโอเคไปกันโอเคล่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตัวละครตัวแรกที่เราจะวางแน่นอนครับสปีดวากอนมาก่อนเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปก็คงเป็นอิจิโกะนะทุกคนเพราะว่าอิจิโกะเนี่ยวงมันก็ถือว่าดีอ่ะดีอ่ะผมจะวางคิดว่าผมจะวางอิจิโกะสักแถวนี้นะครับทุกคนโอ้แต่ว่าคืออิจิโกะมันขายไม่ได้ไงเอาง่ายๆคือพวกเนี้ยมันขายไม่ได้เลยนะครับเราต้องวางในที่ที่ดีที่สุดสำหรับพวกมันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวขอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรา skip อย่างไวเลยแล้วกันตังค์จะได้มาไวๆนะโอ้โหเราต้องปล่อยให้มอน2ตัวนี้วิ่งเข้าบ้านว่ะทุกคนเท่าที่ผมดูแล้วตอนนี้นะโอเคแล้ว wave ถัดไปเนี่ยผมทำการวางอิจิโกะเลยนะครับเพราะว่ามอนมันเริ่มวิ่งมาข้างหลังแล้วนะฮะนี่เลยอิจิโกะก็จะวางไว้ตรงนี้นะอุ้ยตังอยู่ไหนตังอยู่ไหนตังด่วนนี่ครับอิจิโกะมาแล้วก็จัดการไปนะครับผม แล้วก็เปิดเอฟเฟกต์อยู่โอเคนี่อิจิโกะก็ยังถือว่าโหแต่อิจิโกะตีแบบ8วิเลยนะคือมันนานมากครับทุกคนการที่ตัวใดตัวหนึ่งมันตี8วิเนี่ยนะโอ้ผมว่าต้องเอาโบลี่มาแล้วว่ะไม่โบลี่คือไม่ได้แล้วนะครับอ่ะก็ต้องยืนอยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละทุกคนโอ้โหดูครับทุกคนอิจิโกะแม่งเอาไม่อยู่จริงๆว่ะโบลี่ยังไงก็ต้องมาครับทุกคนนี่ครับอ่ะวางโบลี่ลงไปเลยตรงนี้เลยนะฮะนี่จะได้ตีช่วยกันนะครับผมในส่วนของออฟวงเนี่ยผมก็ให้โบลี่ด้วยนะเพราะผมคิดว่าโบลี่น่าจะใช้ประโยชน์จากออฟวงได้ดีที่สุดแล้วนะฮะทุกคนเฮ้ยแล้วตอนนี้เนี่ยโบลี่มีข้อดีด้วยนะทุกคนข้อดีก็คืออัพตี powerful ไม่แพงนั่นเองนะครับทุกคนราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราวางน้องหมึกสักหน่อยนึงแล้วกัน ควรวางน้องหมึกอีกไหมเนี่ย <laughs> ไม่มั่นใจเลยว่ะเดี๋ยววางน้องหมึกก่อนละกันนะครับทุกคนนี่จังหวะนี้อัพขึ้นซะหน่อยโอเคครับตัว powerful ก็เดินมาข้างหลังแล้วนะครับเราก็ทำการอัพโบลี่ขึ้นนะครับผมเพื่อจัดการ powerful นะเพราะว่าอิจิโกะเนี่ยราคามันราคาล้านหนึ่งนะครับถ้าจะอัพอิจิโกะขึ้นตี powerful นะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้กันก่อนนะครับและตอนนี้เราก็เก็บตังค์กันยาวๆเหมือนเดิมนั่นเองนะครับทุกคนโอเคฮะแล้วตอนนี้ speed wagon เราก็ได้วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อจากนี้เราก็จะมาทำการวางง้อนหมึกกันก่อนเลยละกันนะครับผมนี่อุ้ยทุกวันนี้เขาอัปเดตมาเหรอวะเขาอัปเดตมาบอกเหรอว่าน้องหมึกเนี่ยมันเพิ่มตังค์เท่าไหร่หรือยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคตอนนี้เราก็ยังไม่ต้องห่วงอะไรนะครับผมแล้วก็อัพตังค์ได้อีกชิวๆไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าโบลี่จัดการได้นะครับตอนนี้โบลี่ทำ damage 7 วินะโอเคครับทุกคนก็เรียบร้อยในการวางน้องหมึกของเรานั่นเองนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราควรจะต้องอัพโบลี่ไหมอ่ะอัพโบลี่ก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าโบลี่เนี่ยน่าจะสำคัญที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่าโบลี่จะช่วยเราจัดการมอนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราอัพขึ้นไปเลยละกันแล้วก็ดู skill โบลี่ไปด้วยนี่ครับ skill ใหม่ก็มาเป็นยังไง skill ใหม่นี่ครับบึ้มโคตรเท่โคตรเท่โคตรตึงครับพี่ค่อยๆลอยขึ้นไปก็พอโบลี่อย่าเพิ่งรีบนี่ก็อัพต่อขึ้นไปราคาเริ่มแพงแล้วมันจะมาแพงหลังๆนี่ไงขั้นสุดท้ายของโบลี่เนี่ยคือแบบโคตรแพงนะครับทุกคน 8M เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะต้องรอนะครับทุกคนเราน่าจะต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกว่าเราจะได้ตังค์ 8M เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยววางม็อบลงไปอุ้ยม็อบ 4K อุ้ยไม่แพงไม่แพงผมจะวางม็อบลงไปตรงนี้นะครับทุกคนเพื่อให้ม็อบมาตีช่วยนะอย่างน้อยก็คือเผื่อใครหลุดมาได้นะมันจะได้ตีนะครับผมแล้วก็อัพให้มัน1ขั้นเพื่อที่ม็อบจะได้ตี powerfulได้อะไรประมาณนี้ละมั้งนะตอนนี้เราก็ปล่อยให้3ตัวตึงนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้ก่อนละกันเรายังไม่ได้ทำอะไรแน่นอนนะครับเพราะว่าตังค์ไม่มีนั่นเองเดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ 8M ครั้งเดียวเลยละกันนะครับเพื่อทำการอัพโบลี่นั่นเองนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรา skip ไปก่อนนะโอเคครับไปกันเฮ้ยทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมมอนวิ่งมาข้างหลังแล้วผมจำเป็นที่จะต้องกด ก่อนนะครับผมอัพโบลี่ขึ้นมาเพื่อให้โบลี่เนี่ยมันเคลียร์มอนนะครับทุกคน <laughs> ทุกคนดู wave 59นะผมเผลอไปแป๊บเดียวนะครับทุกคนมันกลับมานะเอ้ยผมกลับมาเนี่ยเรียบร้อยครับตอนนี้โบลี่ก็ได้ทำการเคลียร์มอนให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเกือบตุย <laughs> ผมแค่พับจอไปแป๊บเดียวเองนะครับปล่อยให้มันฟาร์มไปก่อนอะไรประมาณนี้ทุกคนแต่ว่าในเมื่อตอนนี้นะครับผมโบลี่ได้มาแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องห่วงอะไรนะครับทุกคนชิลโบลี่บอกว่าชิลนะครับเพราะว่าวงมันโคตรใหญ่นะครับทุกคนดูดิวงเนี่ยคือสามารถตีได้ตั้งแต่หน้าบ้านนะครับผมยันก่อนทางเข้าบ้านเลยนะครับโอ้โหที่ถือว่าเราวางโบลี่ได้ถูกที่เลยนะเนี่ยนี่ครับถึงแม้ว่าโบลี่จะตี16วินะทุกคนแต่ว่าก็ยังเคลียร์มอนได้แบบชิลๆเลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการอัพอิจิโกะก่อนดีไหมเดี๋ยวอิจิโกะค่อนข้างที่จะแพงนะผมว่าเราอัพม็อบก่อนดีไหมม็อบน่าจะราคาถูกกว่านะโอเคผมจะทำการอัพม็อบขึ้นมาช่วยก่อนละกันนะครับเพราะว่าม็อบเนี่ย damage ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเยอะมากนะนี่ครับผมสามารถตีได้ด้วยมี skill กดด้วยโอ้โหอะไรมันจะครบครันคุ้มค่าขนาดนี้นะฮะม็อบเฮ้ยแต่ว่าม็อบ skill สุดท้ายมันจะมีการเพิ่มวงไหมเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่าม็อบวงมันเล็กจังวะเนี่ยทุกคนแต่ก็โอเคครับตอนนี้เนี่ยม็อบที่กี่ขีดวะประมาณ6ขีดนะครับ damage ม็อบเนี่ยปาไป 12.3M แล้วนะทุกคนคือแบบมันเยอะมากนะครับบวกกับโบลี่ที่ตอนนี้เนี่ย damage 38M บอกเลยว่าทีมนี้มันทีมเกียนชัดๆเลยนะเดี๋ยวไปดูน้องหมึกโอ้น้องหมึกก็เก็บตังค์ได้ 13M แล้วย่างชิลนะครับทุกคนตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราก็ skip ไปอีกช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออัพม็อบตันเก็บตังค์ให้พออัพม็อบตันก่อนละกันเดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบหนึ่งครับทุกคนโอเคไปกันและตอนนี้นะครับทุกคนผมคิดว่าผมควรที่จะต้องปิดเอฟเฟกต์กันก่อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นที่ต้องไปดูเอฟเฟกต์นะเรามาดูที่มอนที่มันวิ่งมาดีกว่านะครับว่าเราจะจัดการมันได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเลือดมอนแค่ 2M นะชิวๆนะครับผมอ่ะกดคูณ3ไปเลยตอนนี้มันยังชิวอยู่แล้วก็เรามีตัง2ล้านแล้วก็อัพม็อบขึ้นเลยละกันนี่ม็อบมาแล้วครับเพ่ขั้น 3M เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องโอ้โหยังไงก็ต้องใช้วะขั้น 3M เนี่ยต้องขึ้นก่อนเลยเพราะว่ามันจะเพิ่มวงนะครับและเราก็เหมือนเดิมครับทุกคนเก็บตังกันก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ส่วนคิระเนี่ยผมจะวางทีหลังเพื่อนเลยนะทุกคนเพราะว่าคิระเนี่ยมันมีแค่ skill กดเนาะมันไม่มี skill ที่จะมาตีช่วยเพื่อนนะครับมันก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องมาวางคิระนะตอนนี้นะทุกคนโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมที่ wave 82นะครับมาอย่างรวดเร็วเลยมอนก็เริ่มที่จะวิ่งมาข้างหลังแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโบลี่มันตีไม่ตายนะครับแต่ว่าโบลี่ก็ยังคงถือว่าเอาอยู่นะทุกคนก็คือตี2ครั้งนะครับยังไงก็ตายอยู่ดีนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็จำเป็นที่ต้องเร่งอัพแล้วนะครับผมว่าเราขอเงินจากน้องหมึกเลยดีไหมเนี่ยเพราะว่าผมกลัว เราจะอัพไม่ทันนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวดูทรงๆมันยังทรงๆอยู่นะนี่เห็นไหมโบลี่จัดการมันยังพอจัดการได้อยู่นะครับแต่ว่ามันมีแค่โบลี่กับม็อบไงตอนเนี้ยที่มันจัดการอยู่นะมันก็เลยเสี่ยงโอเคครับ84แล้วพอ84นะผมว่าผมขอตังค์น้องหมึกเลยแล้วกันนะครับผมได้มา20กว่า M นี่เลยแล้วก็มาอัพอิจิโกะก่อนนะครับเราต้องขึ้นอิจิโกะให้มันมาตีช่วยเพื่อนก่อนนะตอนเนี้ยนี่ครับ 24M จากอิจิโกะนั่นเองโอ้ยแต่ว่าเชี่ยละคีระมันจะไม่ถึงนะเนี่ยโอ้ทุกคนเวรกรรมทำไงวะเนี่ยผมถึงจะสามารถกดคีระได้โอ้เวรกรรมแล้วตังไม่พอครับทุกคนแต่ว่าเราต้องภาวนาให้พวกนี้เนี่ยมันจัดการให้ได้นะครับทุกคนคืออย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะเป็นม็อบแหละคือถ้าคนอื่นจัดการไม่ได้เนี่ยผมก็คงต้องให้ม็อบจัดการนะครับผมถ้าตังเรายังไม่พอนะซึ่งตังเราเนี่ยตอนนี้นะมันขาดไปถึง M กว่าเลยน่าจะใช้ประมาณกี่ wave วะเนี่ยทุกคนน่าจะ4 wave เลยนะต้อง wave 89ผมยังสามารถอัพคีระได้ถึงขั้นสุดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ตังจากสปีดวากอนคนเดียวนะครับโอ้โหทำไงเนี่ยถึงจะทำไม่เป็นไรครับผมยังมีท่าไม้ตายสุดท้ายนั่นก็คือ skill ของม็อบนั่นเองที่จะยื้อทุกสิ่งทุกอย่างไว้นั่นเองนะฮะโอเคแล้วตอนนี้โบลี่คือจัดการไม่ได้จริงเหรอวะถ้าโบลี่จัดการไม่ได้ผมต้องใช้ม็อบแล้วแหละทุกคนใช้ม็อบแบบจริงจังจริงจังแบบเต็มคาราเบลนี่ฮะเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามอนมันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะ86ครับตอนนี้เพิ่ง86ครับทุกคนเรายังดันมอนกลับมาไม่ได้นะฮะ โอ้โบลี่ต้องขยันตีหน่อยนะลูกเอ๋ย โอ้ดูดิ เนี่ยโอ้โหมอนวิ่งไปโคตรไกลครับ เวรละโอ้โหนี่มาแล้วมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ หูขาดตังค์นิดเดียวครับทุกคนจริงๆนะผมไม่อยากกดม็อบก่อนครับคือเราจำเป็นที่ต้องกดคีระก่อนนะทุกคนไม่ได้หรอผมว่าไม่ได้ครับผมว่าเราต้องกดม็อบแล้วแหละยังไงก็ต้องกดม็อบครับกดเลยแล้วกันนี่ครับ โอเค ม็อบก็ทำการเคลียร์มอนให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็มาที่ wave 87 ครับ คือถ้าเราฝืนเมื่อกี้เนี่ยยังไงก็ไม่ไหวอยู่ดีนะครับผมมาที่ wave 87 แล้วก็โอ้โหมอนเริ่ม100กว่า M มาทุกคนแต่ว่า100กว่า M เนี่ยก็ยังไหวนะคือขออย่างเดียวแค่มันไม่เกิน damage ของคีระแค่นั้นเองนะครับทุกคนแล้วก็ wave หน้าเนี่ยผมก็จะสามารถอัพคีระได้แล้วนะครับผม 7M โอเคแต่ว่ามอนพวกนี้มันจะเข้าบ้านก่อนไหมที่เราจะอัพคีระแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย เชี่ยมึงต้องเคลียร์มอนนะเว้ย ไม่เคลียร์มอนนี่คือ จบเหเลยนะถ้าไม่ skip wave เนี่ยตอนนี้คือ skip wave ปุ๊บผมต้องรีบกดเลย ต้องรีบกดคีระให้ไวที่สุดนะครับทุกคนโอ้โหตังไม่มาดิ เชี่ยตังไม่มาทำไงอะทุกคนโอ้ดูดิตังมา ตังมาเร็วตังมาดิกดปั๊บโอ้โหทันไอ้เชี่ยโคตรทัน ทันเฉยเห็นป่ะเห็นจังหวะเมื่อกี้ป่ะทุกคน คือผมรีบอัพคีระแล้วก็กดปึ๊บนะครับผมมอนเกือบเข้าบ้าน โอ้โหไปได้แค่นี้เองเหรอวะโอ้ทุกคนเมื่อกี้ดิเต็มเวรกรรมแล้วเกือบไม่ทันนะครับผมเราเพิ่งมาได้ที่90 wave เองนะครับทุกคนโอ้โหโทษทีครับเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นจังหวะที่มอนมันค่อยๆวิ่งมานะแต่ดีที่เรามาทันช่วงจบนะครับทุกคนโอ้โห ได้แค่90จริงครับทุกคน เรียบร้อยนะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยขอไลค์ให้กับจังหวะคีระเมื่อกี้หน่อยนะครับแบบโอ้โหจังหวะแบบพอดีเป๊ะมากนะเอาเรื่องจัดโอเคละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับทีมวางได้ตัวเดียวของเรานั่นเองนะครับทุกคนคือแบบจะบอกว่าตึงมันก็ยังผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลงตัวใช่ไหมทุกคนคือทีมอะไรนะที่ผมทำไปล่าสุดเนี่ยไปได้ถึง93เลยนะในขณะที่ทีมนี้ไปได้เพียงแค่90เองนะแล้วก็จังหวะเมื่อกี้นะครับผมกะจะพูดต่อและจังหวะที่เรากดคีระนะครับคือด้วยความที่ความจำคอมผมมันเต็มพอดีนะครับผมมันก็เลยตัดไป <laughs> แล้วผมก็เลยไปลบคลิปเก่าๆนะครับรีบลบอย่างไวนะครับผมแล้วก็มาทำการอัดต่อก็ยังดีที่มาทันช่วงจบพอดีนั่นเองนะครับทุกคนก็ขอไลค์ให้กับจังหวะคีระหน่อยละกันนะผมบอกเลยว่ามันโคตรตึงเลยนะครับเมื่อกี้คือแบบจังหวะโคตรดีนะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับใครอยากดูทีมไหนอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมถ้าเราจัดได้เราจะจัดให้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้ด้วยความตึงของทีมตัวเดียวของเรานะฮะโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนเจอกัน